ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพนางเอกหมอลำชุดเหมือนครับ ซ้ายมือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขวามือน้องหญิงทานตะวัน ประถมบันเทิงศิลป์ครับ ต้องบอกว่าเป็นนางเอกใหม่ที่แบบว่ากำลังมาแรงสุดๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องบอกว่าออกมาสวยคนละแบบเลยก็ว่าได้ครับทุกคน ชุดนี้เนี่ยอุ้มอิ้มถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันที่อุ้มอิ้มเนี่ยได้มีการโทรไปสัมภาษณ์นะครับนะ วันนั้นเนี่ยโอ้โห ช่างบอกว่าดีใจมากที่ได้ออกแบบชุดนี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และล่าสุดเราเห็นทั้งคู่เนี่ยใส่ชุดเหมือนกันเราก็เลยแบบว่าแอบกรี๊ดเบาๆครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าสวยทั้งคู่แล้วก็เป็นดาราหมอลำทั้งคู่นะต้องบอกแบบนี้ครับ ฝั่งขวาเนี่ยน้องหญิงทานตะวันก็คือจะเป็นคนหนึ่งเลยที่โอ้โหได้รับบทเด่นมากๆ ในบนเวทีประถมบันเทิงศิลป์นะครับ แล้วก็เสียงดีมากๆ เป็นนักร้องเหมือนเป็นนักร้องประกวดมาก่อนด้วยอ่ะน้องหญิงทานตะวันนะครับ สวยมาก และสวมชุดสีชมพูบานเย็นตัวเดียวกันนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย หลายคนก็แบบขยี้ตานิดนึงนะว่าเอ๊ะสรุปใช่น้องหญิงทานตะวันหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเออเพราะว่าชุดเนี้ยเราจะเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยใส่บ่อยนะสำหรับชุดสีชมพูบานเย็นชุดนี้นะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยใส่แล้วแบบว่าขับผิวมากๆนะครับแล้วชุดบานเย็นเนี่ยอุ้มอิมมองว่าใส่แล้วสวยโดดเด่นทั้งคู่เลยนะครับทั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเวลาน้องใส่ชุดเนี้ยสวมชุดเนี้ยทำให้ผิวของน้องเนี่ยดูขาวยิ่งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็น้องหญิงทานตะวันเนี่ยเวลาน้องหญิงสวมใส่แล้วเนี่ย ซึ่งผิวของน้องเนี่ยขาวอยู่แล้วนะครับพอสวมชุดนี้ไปอีกก็คือแบบโอ้โหออร่ามากๆนั่นเองครับทุกคนเนาะอุ้มอิมก็เลยได้มีการพาดหัวข่าวเอาไว้นะครับบอกว่ากรี๊ดโอ้ยรักทั้งคู่นะครับข่าวด่วนดาราหมอลำชุดเหมือนอีกแล้วนะครับน้องหญิงทานตะวันแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าสวยคนละแบบนะอุ๋งอิ๋งก็คือน่ารักน้องหญิงทานตะวันเนี่ยก็จะแบบออกแนวสวยงามหน้าเหมือนแบบคุณแอนอรดีไปเลยอะไรแบบนี้นะครับคือชอบมากๆสำหรับทั้งคู่เนาะแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเคยไปเจอน้องหญิงทานตะวันเนี่ยตัวจริงแล้วนะครับตัวจริงสวยมากนะครับแล้วก็มารยาทดีมากนะครับน่ารักแบบอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับทุกคนก็คือเป็นนางเอกแบบแม่เหล็กนะครับของหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เลยก็ว่าได้ครับสำหรับน้องหญิงทานตะวันนะแล้วอิมเคยไปดูโชว์น้องนะครับแต่ละโชว์คือแบบว่าสุด สุดจริงเสียงดีจริงนะครับส่วนน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คือไม่ต้องพูดถึงเนาะพิมอิ่มเจอน้องอิงบ่อยมากอุ๋งอิงก็ยังเป็นคนน่ารักแบบไหนก็ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับ คือเป็นคนที่ เวลาแฟนคลับขอถ่ายรูปเนี่ยอุ๋งอิงไม่มีปฏิเสธสักคนนะครับต้องบอกนี้วินาทีที่อุ๋งอิง เขาเรียกว่าอะไรอะโชว์บนเวทีนะครับก็พ่อยกแม่ยกเนี่ยโอ้โหอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วภาพนะครับเต็มหน้าเวทีกันเลยทีเดียวนะครับมาถ่ายรูปกับอุ๋งอิงนะครับมาขอจับมืออุ๋งอิงมาขอลายเซ็นอุ๋งอิงครับทุกคนนะน่ารักมากๆน่ารักเสมอต้นเสมอปลายด้วยสำหรับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็เมื่อคืนนี้ เห็นว่ามีคนเนี่ยเอารูปมาให้น้องด้วยนะครับเป็นรูปใหญ่มากๆเลยนะครับก็เอามาเซอร์ไพรส์น้องนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลน้ำใจเยอะอีกเช่นเคยเมื่อคืนนี้ก็คือ เมื่อเมื่อวานนี้เนาะเป็นบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับบาลัยก็คือเฉียดแบบว่าครึ่งล้านกันเลยทีเดียวเยอะมากๆครับทุกคนนะวันนี้ต้องขอชื่นชมน้องทั้งสองนะซึ่งต้องบอกได้ว่าเป็นศิลปินแบบ ที่กำลังมาแรงทั้งคู่นะครับเนาะใส่ชุดสีเดียวกันแล้วก็อุ้มอิ้มก็คือแบบพอเราดูอุ๋งอิ๋งทุกวันถูกไหมฮะทีเนี้ยเรามาเห็นน้องหญิงทานตะวันเนี่ยสวมชุดเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเราก็แบบโอ้โหสวยจังเลยอะนะครับเนาะสวยทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ชุดนี้เนาะก็น่าจะเป็นชุดที่กำลังฮิตเลยแหละทุกคนเนาะแล้วก็หมอลำเนี่ยนิยมเลือกเอามาใช้นะครับแล้วก็คิดว่าชุดเนี้ยจะเป็นชุดในตำนานนะแล้วก็ detail การปักเย็บต่างๆของช่างเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับใครใส่แล้วก็ดูสง่างามครับทุกคนอย่างอย่างอย่างชุดสีชมพูตัวเนี้ยอุ้มอิ้มเคยเคยพูดในหลายๆคลิปนะคืออุ้มอิ้มเนี่ยเคยโทรไปสัมภาษณ์ช่างคนเนี้ยที่เขาทำชุดเนี้ยออกมานะครับเขาก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำชุดให้กับหมอลำหลายๆคณะนะครับแล้วก็ detail ชุดในแต่ละชุดเนี่ย เขาก็บอกว่าออกแบบตาม inspiration ออกแบบตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแรงบันดาลใจก็คือมาจากหมอลำคนนั้นๆเลยอย่างชุดของน้องอุ๋งอิ๋งชุดเนี้ยเขาก็ออกแบบให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับส่วนน้องหญิงทานตะวันเนี่ยก็คงจะแบบว่านักเห็นแบบว่าด้วยความออร่าด้วยความเป็นศิลปินที่กำลังเป็นดาวรุ่งนะครับเขาก็ออกแบบให้เหมือนกันสำหรับชุดนี้นะครับสวยงามน่ารักทั้งคู่ต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็งดเปรียบเทียบนะครับชุดเหมือนแต่ว่าอยากให้ทุกคนห้ามเปรียบเทียบว่าคนนั้นคนนี้แบบนี้นะครับทุกคนอันนี้อุ้มอิ่มคือชื่นชมน้องหญิงทานตะวันนะครับที่เลือกชุดนี้มาสวมใส่แล้วก็เป็นชุดเหมือนกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะซึ่งร้านชุดเนี่ยเขาก็ออกแบบแล้วก็ออกแบบสไตล์มาเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยเขาก็โอ้โหทำออกมาเป็นสิบ สิบนะครับอยู่ที่ว่าศิลปินท่านไหนจะเลือกชุดนั้นไปสวมใส่บนเวทีนั่นเองแต่เราขอชื่นชมนะชุดนี้ของน้องหญิงทานตะวันเนี่ย เป็นชุดเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพอใส่แล้วเนี่ยดูสะกดดูขลังเลยนะครับแล้วก็ดูสง่างามมากๆคือตรงตรงไหล่เนาะที่เป็นแบบว่าโบใหญ่ๆตรงเนี้ย นะครับ detail คือแบบใครสวมใส่ก็คือดูสง่างามหมดเลยอ่ะคือชื่นชมช่างมากๆต้องบอกแบบนี้เลยชื่นชมช่างมากๆนะครับแล้วก็ชุดเนี้ยเห็นไหมครับว่าต้องเป็นรวบตึงเท่านั้นสวย เนี่ยอย่างพี่แองจี้แต่งหน้าให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าเนี่ยคือคือรวบตึงเหมาะสมมากๆคือช่างเขาจะดูออกเนาะอย่างน้องหญิงทานตะวันเนี่ยก็คือรวบตึงแล้วก็เอาผมไขว้มาอีกข้างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผมแบบ ลอนต่างๆแล้วก็สวมชุดเนี้ยซึ่งไหล่เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะทำให้แบบดูเยอะไปเนาะเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็เหมาะกับการรวบตึงนะครับสวยงามกันไปกับทุกคนก็คือตื่นเช้ามาคือเห็นรูปน้องหญิงทานตะวันเนาะเราก็กรี๊ดเลยนะเพราะว่าเป็นชุดเดียวกันชุดเหมือน นะครับเป็นชุดเหมือนน้องอุ๋งอิงเลยนะครับก็ สวยงามครับ แล้วก็ขอชื่นชมไปยังช่างเนาะที่ออกแบบชุดนี้มาแล้วก็ทำให้ศิลปินได้สวมใส่แล้วก็สง่างามทุกคนเลยครับทุกคนขอชื่นชมจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นดาราหมอลำชุดเหมือนนี้ ปกติการที่จะได้เป็นข่าวเนาะในเรื่องของชุดเนี่ยก็จะเป็นดารานะ แต่มิมก็เอา อ่า เรื่องของหมอลำเนี่ยมานำเสนอนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยดาราชุดเหมือนเนี่ยจะเป็นข่าวนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยอุ้มอิมก็จะเอาเรื่องของชุดหมอลำนี่แหละที่ชุดเหมือนก็เอามาประกบกันแล้วก็เอามาเป็นข่าว ก็เป็นสีสันของวงการหมอลำนะครับ ดูน่ารักน่ารักไปอีกแบบนะครับทุกคนเนาะ ก็อ่ะ อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องมีดราม่าเรื่องชุดเนาะในในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือน้องได้มีการมอบชุดให้กับคนอื่น แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่ามีคนไปด่าน้องในร้านชุดว่าอาใส่เบื่อแล้วก็ทิ้งให้คนอื่น จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ น้องก็คือมีความรู้จักแบ่งปันเนาะซึ่งแฟนคลับเนี่ยส่งชุดมาให้อุ๋งอิ๋งในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ชุดแบบส่งมาทีคือแบบกองอย่างนี้เลยนะครับที่บ้านเนาะแล้วก็น้องเลือกที่จะสวมใส่ทุกชุดนะครับไม่ได้เลือกชุดใดชุดหนึ่งในการออกงานนะครับ อุ๋งอิ๋งคือสวมใส่ ทุกชุดจริงๆนะครับเนาะ น่ารักมากๆนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ ฝากนะครับไปถึงเนาะทุกคนคอมเมนต์มาชื่นชมหน่อยคือสวยทั้งคู่เลยนะครับน้องหญิงทานตะวันเนี่ยหน้าคล้ายๆคุณแอนอรดีนะอุ้มอิ่มเคยพูดไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ เป็นดาราชุดเหมือน เนาะต้องบอกเป็นแบบนี้เป็นดาราชุดเหมือนดาราหมอลำชุดเหมือนนะ สวยมากนะครับน้องหญิงก็สวยมากเลยน้องอุ๋งอิงก็สวยมากนะครับทั้งคู่เลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ขอชื่นชมร้านชุดนะครับออกแบบได้สวยมากแล้วก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ